เพราะความสวยเป็นได้มากกว่า แบรนด์ Beauvy Collagen คว้ารางวัล Thailand Health and Beauty Award 2023 นักธุรกิจสาวเก่งมากความสามารถ คุณโบกันธนัทผู้บริหาร CEO Beauvy Collagen เติบโตสู่ความสำเร็จร่วมสร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กับงานประกาศรางวัล THBA Thailand Health and Beauty Award 2023 อายุน้อยร้อยล้าน X Win Win PR Plus ได้รับรางวัล Winner of THBA 2023 The Masterpiece Business of Supplement เพราะความสวยเป็นได้มากกว่าที่เคยเป็น Beauvy Collagen ที่สุดของอาหารเสริมเสกผิวให้ปิ๊ง เปลี่ยนสุขภาพให้ปัง บำรุงสมองความจำ ให้ทำงานมีประสิทธิภาพ เพิ่ม Energy กระปรี้กระเปร่า สร้างเกราะป้องกันให้ผิวแข็งแรง ฟื้นฟูผิวกระจ่างใส ลดการเกิดเม็ดสี สิว และแก่ก่อนวัย สำหรับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี THBA 2023 Thailand Health and Beauty Award 2023 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย เป็นความร่วมมือระหว่างรายการอายุน้อยร้อยล้าน คุณก้องอัครรัตน์นิติพล และบริษัทวินวิน PR พัฒจำกัด โดยคุณทิพย์ทิติมาสิรินทรานนท์ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการธุรกิจสุขภาพและความงามมายาว 20 ปีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โบวี่นะคะ ก็ชื่อกันธนัทกิตติธีรธรรมนะคะ เจ้าของแบรนด์ Beauvy Collagen ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกยินดีมากๆนะคะ และดีใจมากๆนะคะ ที่ทางเจ้าของงานเรียนเชิญให้มารับรางวัลนี้ค่ะ รู้สึกว่ารางวัลนี้ค่ะ เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากส่งท้ายปีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตแบรนด์และพัฒนาแบรนด์ต่อไปค่ะ ค่ะ Beauvy Collagen นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของความสวยค่ะ บำรุงสมองนะคะ และเพิ่ม energy ตลอดวันค่ะ ต้องบอกว่า Beauvy Collagen นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความสวยสุขภาพดีบำรุงสมองนะคะ เพิ่มความ alert ตลอดวันสำหรับสาวๆทุกคนนะคะที่ทำงานหนักนะคะ แล้วก็เรื่องของในส่วนของความสวยความงามนะคะ ปกป้องคุณจากแสงแดดด้วยนะคะ แล้วเพิ่ม energy ตลอดวันให้คุณมี energy ในการทำงานในแต่ละวันค่ะ Beauvy Collagen นะคะ แผนการตลาดเราก็ทำแผนการตลาดออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok นะคะ ทุกช่องทางของสื่อออนไลน์นะคะ และทุกวันนี้ก็ได้ในส่วนของการโปรโมทผ่านช่อง 3 นะคะ ในรายการ Chef Face Thailand ค่ะ แล้วก็จุดมุ่งหมายที่มองในส่วนของการทำการตลาดในปีหน้านะคะ ก็จริงๆก็ตั้งใจจะบุกตลาดในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องตัวแทนจำหน่ายทางเรารับตัวแทนจำหน่ายด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของ Beauvy Collagen นะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok ต้องบอกว่าเราเป็นแบรนด์ Beauvy นะ Beauvy Collagen นะคะ เป็นแบรนด์ TikTok ที่ติดตลาดอยู่นะตอนนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook IG ค่ะ
Meta8News ครบสบทุกข่าว